กราบสวัสดีนะนะสายตกทุกๆท่านนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะเงียบๆหน่อย หมายคลองนะ ไม่กล้าเสียงดังเดี๋ยวปลาตื่น กว่าจะเราบดออกมาได้นะครับผม เกือบเที่ยง แต่อากาศมันดีไงก็ไม่ร้อน ผลงานไม่รู้ดูเองในคลิปนะครับ อุปกรณ์นะ เช่นเคย หลอกสตี ซี ที เอส วี ที ดับเบิลยู ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม คันลิโตคาริต้า สามขีดแปด ปอนด์ สายมากุโล ศูนย์จุดแปด เหยื่อ นี่ อีซิวตาหวานก็ตะกัวสองกรัม ส่วนหมายที่ผมอยู่นี่ก็เป็นหมาย คลองสี่ ครับผม ลาดกระบังนะครับ หมายคลองสี่ มันก็เป็นเส้นลาดกระบังครับคลองสี่จะเคหะร่มเกล้า หรือคลองสี่ ร่มเกล้า ลาดกระบังประมาณนี้มั้งครับรู้แต่ว่าคลองมันยาวนะ สุดเส้นเลย ผ่านแล้วก็ทางซ้ายก็จะไปทางนู้น นะครับผม นี่ครับ สาวสวยผมก็ รอดไปแล้ว สู้ๆ ฝีมือ เป็นผู้หญิงเท็กซัส เก่งมาก ส่วนเราก็ตะลองตองแตง ต้องเดินเงียบๆคลิปนี้จะเงียบหน่อยนะครับ น้ำ แล้วก็เสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวปลาตื่น หมาก็เห่า ของนี้หมาดุ ไปครับเดี๋ยวไปเจอผลงานกันในคลิปนะครับผม ลุย อือหือ ยังรออ่ะ มารอแล้วนะจ๊ะนี่ครับ ช่อนคลองอ่ะกับอีซิวอ่ะมันเจ้าของถูกกันเสมอ นี่ใต้ต้นไม้ เอ้ย ช่อนคลองเนี่ยมันทางของเราจริงๆเฮียเจมส์ก็โดน อันนี้มัน ช่อนคลองบุฟเฟ่นี่วา
เฮ้ยเขามาถึงกันแล้วอ่ะ
ชิว
นี่เจมส์หิ้วมาแล้ว
โอ้ละไทยเท่ากันเลย เฮ้ยแล้วแดกแต่สีขาวด้วยนะเฮ้ย
เอาเรื่องนี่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 
เดือดร้อนสีขาวอีกแล้ว
ช่อนคลองเราตกกันยังไงเนอะ เราเปิดคลองบุฟเฟ่ได้ไหม คันละยี่สิบบาทปลาออกไม่อั้น
ๆหลบหลบไปหลบไปจะตกปลา
ฮ่ายังไงเล่า
ฉันมาทำอะไรนี่
หลบไปนะ
นู่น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 เด็กถือถังเด็กถือถังเด็กถือถัง เออ ของแตกอะ
ก็รู้กระสงเนี่ยที่พี่ได้กระสงตรงนั้น กัดแรงขึ้นนะ
ใช้ลากเอา อย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยสายหย่อนพอกะว่าเหยื่อมันถึงน้ำก็เก็บพอสายตึงแล้วก็ ลาก ลากเบาๆถ้าเรากอเลยบางทีเอ่อรอบเราอะรอบเรามันรอบเยอะไงปลามันก็จะวิ่งเร็ว นั่นแหละ เก็บสายพอตึงแล้วก็ดึงลง เอาเอา <laughs> ดำเมี่ยมมาเลย กระสงด้วย กระสงด้วย
ปั๊บเก็บ เก็บ เอาไปเลี้ยง
ดำดำเมี่ยมมาเลย
เอาไปเลี้ยง
น้องปลาตกกันยังไงครับอืมนี่นะดูความพยายามอ่ะเราต้องอ่านหมายให้ออกดึงกอให้ช้าไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อน
เดี๋ยวผมเอาไปใส่บ่อย
นั่นใหญ่ใหญ่สุดในนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ถ้าเขาได้ใส่โลมันนี่เรานั่งเงียบเลยนะ
เฮ้ยถ่ายรูปเว้ย สวย
เฮ้ยเขาตายยังไงก็รอด อ่ะ ใส่ถังใส่ถัง
ใส่ถังดิแกะดิแกะดิ
ไปเลี้ยง จะไปเลี้ยง
แกะดิ
โอ้ยไซส์เล็กกว่าไซส์
วันนี้เหรอที่กัดอ่ะ
ใช่ ตัวนี้ที่กัดนะเจม
ยาดิเดี๋ยวตาย
เออ
โอ้โห
นะขอชมผลงานหน่อย
โลกว่า
เฮ้ย
ก็ถือว่ารอด
เออ
ไซส์เท่ากันเลยวะ
ก็ต้องนะ ให้กำลังใจกันหน่อยนะ
เดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวตาหลุด
นี่ผู้หญิงเท็กซัส
ยิ้มสวยหน่อย
เชียบ อีซิลอีซิลนี่มันเหมาะกับมือใหม่จริงๆเลยเนี่ยอุ้ย
เอามาคืนยังไง
สีสีแท็กซี่ช่วยเมียหน่อยดิ อืมช่วยเมียก่อนดิห่วงแต่ตกปลารอดแล้วนี่
รอดแล้วไง
เออรอดแล้วช่วยเมียก่อน
ดม
ดมเหมือนข้าวอ่ะเนอะ
อืม
อืมเหมือนข้าวอ่ะ เอาแล้ว เขามาถึงกันหมดแล้วอ่ะ
ปลาของว่านผมแม่งตกง่ายจังวะ
นั่นดิอุ้ยมีไซส์ด้วย
ปลาเล็กตกไม่ค่อยเป็นหรอก
เออ
บอกแล้วตก ตัวตัวใหญ่ตัวเล็กตกไม่ค่อยเป็น
ทำไปทำมานี่ติดใจนี่ปะเนี่ยตีคอยเบอร์หนึ่ง
อันนี้เบอร์อันอันนี้อันนี้เบอร์สอง
วัดอยู่อ่ะ
อ๋อยังอยู่
แต่ผมว่าเบอร์หนึ่งแม่งเริ่มดีแล้วนะ
อันนี้ใช้เบอร์สอง
แม่งวัดติดง่ายดี
นี่อีซิล
ถึงแล้ว
ปานาเจถึงแล้วข่าวมุก
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ปลามาไงอืม
อือหือดุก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 
แม่งตายหยก ตีไม่แดกหยก แดกเฉย
น่าอ้วนนะเฮ้ยปลาสังเกตดูนะกลมบ่องเลยนะแต่ละตัว
เออ
สมบูรณ์อยู่นะเนี่ย มีกบมันวัดปลาไม่ติดกบยาง
นี่ทะลุ
รู้ครับผม
ทะลุเลยเจอรี่
เจลี่เจลี่ โอ้เรียบร้อย
เต็มคาราเบล เมื่อหมายมันสวยอ่ะ
ที่นี่คลองสี่
ดูเรื่อง เสียบ เขาทำอะไรกันหรือ <laughs> ดูมันนุงนางนุงนางยังไงยังไงอยู่นะ
เนี่ยเขาเรียกว่าตีคู่แล้วแก้ได้
เออ
โอ้ตัวนั้นแม่งเกิน
ไหนพี่พี่มันทัน
ต้องหมุนกลับมาแล้วล่ะ
น่าจะตีออกแล้วล่ะ
ออกแล้วหรอไอ้คนตีมันตีง่าย
มีมี
เฮ้ยวันนี้ไม่มีใครแห้วนะเว้ย
หลอด
เออ แล้วตรงนั้นเป็นไงมันพันมันจะขาดหรือมัน
มาขาดแล้ว
อ๋อมันขาดแล้วอาชีพหาย ต่อเลย
เรือหมดแล้วเสา
ตุ่มเลอเลยตัวสวยด้วยเอาไหม มันมีประวัติด้วยนะหัวจุ่มน้ำตรงเนี้ย วันนั้นมันก็ยืนอย่างเงี้ย
ตอนนั้นยืนตรงนี้เลย
เอออีตอนหันตัวทุกอย่างแม่งรอนะยกเว้นตอนหันตัว ช้างดาวแม่งลื่น
เอามาเอามา
หัวแม่งทิ่มลงไปเลยสัส กูไอ้เหี้ยจะช่วยก็จะช่วยขำก็ขำเลย มันก็ต้องมาเจม ไซส์สวย ไซส์สวยหุ่นดี
มันกัดโคตรแรงอ่ะกัดอยู่ตรงข้อ ดูติด ดูดิ
หืม ทะลุแก้ม สุด นับหนึ่งนับสองนับสาม น้องหมาขอผ่านหน่อยนะครับ อืมหมายสวยจริงๆ อุนตุบะ อียา
น้อง
เอ้าโหนี่สีดำ ทองแดง ฮ่า
ขนลุกแล้ว คันคันนี้ก็จะเปลี่ยนเหยื่อ เอาจนได้เลยวะ
กูโดนแซวอีกแก
ดีแล้วเนี่ยกูอะสามตัวละดีละ ขายดีทั้งนั้น
สี่
น้ำก็ไม่มีไอ้เหี้ยเอ้ย เต็มคาราเบล
ขี่เข้าซอยนู้นแล้วไปจอดแล้วก็วิ่งย้อนมานี่เนาะแล้วก็เดินวนเลาะฝั่งนู้นมานะ
อืม ใจเย็นเดี๋ยวก็เจอ ปลามันกำลังจะเข้าตลิ่ง เดี๋ยวก็เจอมันต้องมากันสี่ห้าคนแม่งต้องเจอสักคนหนึ่งอะ น้ำมันก็ไม่ขุ่นหรอกนะเจ แล้วเจทำอะไรอะ โอ้โห
นี่ครับอีซิล ขาวตาแดงนี่
อื้อหือ
เป็นไง
อื้อหือ
ว้า ตายขันกู นี่นะครับอีซิลขาวตาแดงโห ประกบกับคันนิโตะ สามแปด
อืม
งานของเขาแหละดูดิ
ช่อนคลองอ่ะมันทางของเราอยู่แล้ว
ก็จะได้ไซส์ขนาดนี้ อืมกัด
ตึงๆอ่ะกัด
กัด
กัดกันดีกว่าปลากระยุงอ่ะ
อืมดูดิ
เฉียบ อือหือโดด โดนดิ โยนขึ้นมาเลยจ้า
เยี่ยมันจิบอยู่เนี่ย โอ้ปลาผมอะเนี่ย
ยก ยกยกลอยเลย
ปลาผมไม่แท้เลยเนี่ย
มัน นะอีซิวอ่ะอีซิวอ่ะอีซิวอ่ะเออ
ชี้เป้าให้มาเป็นไงเรียบร้อย
สุดยอดอะ เป็นไง ทะลุครับดีคอย เต็มคาราเบล
โอ้ถ้าถ้าไม่บอกพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟตีออกนู่นแน่เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็กัด ใช่ผมจะตีไปทางนู้น เข้าแก้มอย่างนี้หลุดยากจ้า สุด
เป็นไงคน mark ตำแหน่งอ่ะสุดยอดปะล่ะ
สุดๆอ่ะ คนชี้เป้าอ่ะ
เฮ้ยชี้เป้าให้เขา มาร์คตำแหน่งให้แล้ว
เขาบอกพี่ก๊อฟลากไซ น้ำมาด้วยเหรอ ไอ้เหี้ย
ก๊อฟเมื่อกี้
ยังตึงอ่ะ บึก
ก็เห็นมันจิบอยู่ฝั่งนู้นไงผมตีอ้อมไปไม่ได้
มันทะลุข้างแก้มอ่ะ
เออ ไม่ที่แรกมันกัดของพี่ฝั่งนี้แล้วมันก็ไปจิบหนักข้างลากทรายฝั่งนู้น
เออ
ก็พี่ก๊อฟเดินไปก็เลยบอกพี่ก๊อฟบอกว่าพี่ก๊อฟตีกลับมาทางนี้มามาโคนต้นไทร
เมื่อกี้ไม่จีบ
อ้อมอ้อมผมอ้อมผมค่อยอ้อม
มาร์คตำแหน่งให้แล้วว่าวัดทากวัดทาก
อะไรเขาเขาทำอะไรกันนะ <laughs> ยิงเย็นนี่
โดนกัดทีเดียวเอง
นี่ ระเบียร์นะ
สีเขียวด้วย
เออ
ไอ้เราสีเขียวตีนะไม่กัด
เอ๊ะ อืมเมื่อมือเหม็นคาวหมดแล้วเนี่ย ขิงไปขิงก่อน เนี่ยมันมันจะเป็นเหม็นข้าวหน่อยนะอืม
มันมีตัวสองโลหรือเปล่าวะในคลองเนี้ย
เอาดิ
พี่ก๊อฟแหละวางงานใส่สีชมพูให้ปลาไม่กินเลย
แงว
กระสงอย่าเพิ่งตายนะลูก
นั่นเดี๋ยวนั่นถังเลยอ่ะเจม เจมมีปลากลับบ้านแล้ว
รอบนี้ต้องผมมั่งแล้วล่ะ ตกให้นายเยอะจัด
อืมมีปลากลับบ้านแล้ว
แล้วนะก๊อฟกลับทีไรนะไม่ต้องมีไซส์แบบเนี้ยไซส์ตึบตึง
ใช่ เดี๋ยวไปดูนะเจหน่อย นะเจโดนอีกแล้ว โอ้ยิ่งเย็น <laughs> ยิ่งเย็นกัดยิ่งเดือดเลยใครจะไปเชื่อนะครับปลาคลองนะครับอย่างกับปลาบ่อเนี่ย วิ่งกันแทบไม่ได้หยุดเลยนะครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวข้างหลังมั่งเดี๋ยวข้างหน้ามั่งเมื่อกี้ผมก็โดนไปนะครับ สายตึงเลย โอ้นะเจเขาก็เดินเฉลี่ยมาตีอยู่ช่วงนี้นูนครับถือถือถือรอแล้ว <laughs> อีซิวตาหวานนะ นะ ตัวเดียวอ่ะเสียวทั้งคลองนะครับผมอืม ลองเอาไปใช้ดู แต่ดูถูกกับค่ายเล็กๆนะครับ เฉียบ สีชมพูก็มา
จ้าสีพู นี่แน่
สีหวานแหววเชียว อ้าวน้องบอกก็เอาทุกสีเหมือนกันนะ
ว้า
อืม
เย็นยิ่งมันเว้ย
น้ำมันดีด้วยนะ
ห้าโมงนะ โอ้
กัดอุตลุดอะ
เออกัดดีเนี่ยแต่ไปเล่นไป
แล้วดูดิดู ดูหน้าคนหัวร้อนก่อนว่าอาการเป็นยังไงครับ
ไอ้ตีมาโง่ๆตะกั่วพัน พันแล้วแกะไม่ออกด้วย
อ้าวเฮีย
โอ้โห อะไรนะ
ชิงยาวดี
จิกลิกเหรอ
จิกเล็ก ไปปะไปดูไอ้เจมมันหน่อยไอ้เจมมันเอาอีกแล้ว ปลามันจะหมดคลองเจม เดี๋ยวมันก็เต็มถังแล้ว
เย็นๆนี่แม่งเสือกกัดดีด้วยนะ
อืม ยิ่งเย็นยิ่งเดือดโอ้โห
อ้วนนะปลาที่นี่นะ
นี่ตัวไม่ขี้เหร่เลยนะเจมงัดมาเนี่ย ทะลุตาทุกทุกดอกอะ
ใช่
เฉียบ เว้ยเจมเหยื่ออะไรวะ
อีซิวตาหวาน
อือ
ตาตาก็บอกอยู่แดงแป๊ดอะหวาน
แดงแป๊ดอะ เฉียบ
ถุงขาวๆน่ะต้นกล้วยอ่ะ น่าจะเป็นรูอ่ะ เออ ไม่อยู่คนละหลังอะมันเดินอ้อมหากันได้มีทางไงถ้าหมามันจำบ้านได้อ่ะ
แน่นปัก เลย
โอ้เยอะ ยังไม่หมดอีก
โน่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ยเยี่ยม
เฮ้ยไอ้เหี้ยตาย
ทริปนี้หาปลาให้น้องครับอืมน้องน้องจะกลับนครสวรรค์แล้วก็
เต็ม
ไอ้สง
นะ
ไอ้เหี้ยไปอยู่ในบ่อไป
เราก็หาเสบียงไปฝากคนต่างจังหวัดนะครับผม
หืมเหม็นข้าวหึงเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
นี่จับตัวนี้ด้วยใหญ่สุดค่อยๆจับนะอย่ามันดิ้น
อุ้ย ครับผมผมก็ต้องขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับมามีผลงานกันอยู่แล้วนะครับผมก็ไฟนี้หาปลาให้น้อง นะครับผมนี่ปื้อ น้องจะกลับต่างจังหวัดนะครับหาเสบียงไปฝากนะ ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีบ๊ายบาย
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah.
Ah, ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, ah, you and me, we're meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah.